สอง เทคนิค สร้างรายได้จากออนไลน์ จะมีรายได้บนออนไลน์กันใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยค่ะ คุณสร้างเพจแล้วหรือยัง แล้วเพจของคุณเป็นเพจประเภทแบบไหน ขยายความให้ทุกคนได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เพจนั่นก็คือคุณเป็นตัวแทนนะคะ ขายสินค้านะคะ เปิดเพจมา มีสินค้าลงข้อมูลเพจ หรือคุณเป็นธุรกิจนะคะ ฉะนั้นคุณตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อน วันนี้จะมาแชร์เทคนิคนะคะ ที่จะสร้างรายได้บนออนไลน์นะคะ เทคนิคแรกนะคะ นั่นก็คือเมื่อคุณสร้างเพจมาแล้วนะคะ ให้คุณเริ่มสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาค่ะ เป้าหมายในการลงมือทำยังคงอยู่ แต่คุณสามารถไปสร้างแพลตฟอร์มอื่นๆได้ อย่างเช่น TikTok YouTube นะคะ ตัวอย่างถ้ามี TikTok นะคะ ถ้าคุณขายสินค้าตัวแทน คุณไปลงคลิปติดต่อกันอย่างน้อย สี่ถึงห้า หก วันเลยค่ะ โดยที่คุณยังไม่ต้องขาย ให้คนดูจนรู้สึกว่าสินค้าของคุณเนี่ยมันคืออะไร เกิดความแรงจูงใจนะคะ แล้วส่วนในเพจให้คุณลงรายละเอียดฐานข้อมูลว่าสื่อแบบไหนนะคะ ที่กินดีใช้ยังไง สื่อภาพวิดีโอ รูปภาพสิ่งต่างๆ นี่คือเทคนิคที่จะก่อเกิดรายได้ให้คุณมีเงินเข้ามาในทุกๆวัน